ทำขวัญเสียเลย
เถิงมาใกล้ๆ
มืออยู่นี่ มืออยู่นี่ โอ้ย
โอ้ถึง
โอ้ยช่วงนี้หน้าหนาวถึงไม่ค่อยสู้ใครเลย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
เห็นนี่นี่บี นี่บี
หนีบหนี
หีบหีบมึงหีบมึงจะหนีบหีบอะไรของมึงอ่ะ
ยาวหีบมาหนีบกัน
ก็มันเออมันเอาอย่างอื่นที่มึงดู
นี่นะ
เฮ้ยสาวน้อย
แม่สาวน้อย
มีอะไรก็พูดไปไป
ค่ะ
มีอะไรก็พูดไปไป
ฮะฉันหมายถึงฉันเหรอ
ใช่เราอะ
ใช่เราอะ
เอ้า
เราอะเนี่ย
คุณพูดอยู่
เออเราอะแหละ
พูดไปสิ
พูดไปสิ
ไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้เรื่องไง
เดี๋ยวมาเตะซะนี่
นี่มันเตะ ไปเตะเขาไหมวะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไม่ไม่ไม่สาวน้อยไม่ไม่ไม่
ไม่ไปเตะเขาไหม
จะไปเตะอะไรเขาบอกว่าบาทมีอะไรก็พูดไป
เขาไม่รู้เรื่องเลย
รักทุกคนจ้า
อันนี้เราเป็นเจ้านี่เป็นทหารเราชื่ออะไรบอกเขาไปแนะนำตัว
อันนี้เป็นคนเหรอเนี่ย
เป็นคน
เป็นคนครับ
เออ
พูดได้ด้วย
ชื่ออะไร
อ่าเดอะล็อก
เขาชื่อแต่ล็อก
มึงหลายชื่อจัง
อ๋อขอบคุณนะคะเดี๋ยวล็อก
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าคุณมาทำอะไรที่ตองวัว
ก็ที่ฉันมาน่ะฉันมาตามหาแฟน โอ้ยนี่ก็สะกิดอยู่ได้อ่ะ
นี่จะบอกบอกว่าตามหาแฟนได้ยังไงไม่ได้เห็นไหมเนี่ยดูสิเขามองหน้าเธอเหมือนเขาชอบเธอยังไงก็ไม่รู้และอีกอย่างนึงเขาเป็นเจ้าด้วยเขาต้องช่วยเหลือเราได้ต้องพาไปหาพี่ก้าได้ฮะแกล้งๆไปก่อนบอกมาตามหาพี่ชาย
หลอกใช้หลอกใช้ แต่หน้าตาเขาดูเจ้าชู้นะ
ก็ใช่ไงเขาเจ้าชู้ไง
เออ
เขาชอบสาวๆชอบเด็กๆแบบนี้
แต่เราเอ้ยอะไร
ไปยืนตรงไฟเขียวนึกว่าผีหรอก
โอ้ย
ไอ้เบล
เร็วไอ้ห่า
เมื่อกี้
ไปแซวเขา
เราแฟนคลับกูตกใจหมดเลย
ไม่รู้ไหมแกก็บอกแฟนคลับแกแล้วยืนนั่ง
เออ
ไฟเขียวส่องกูตกใจเลยดิ
เออ
ตอนนี้ใครจะกล้ามายืนเลยที่ผาย
มึงก็พูดเดี๋ยวเขาก็ไม่มาละ
เขามองไม่เห็น
เออ
ดีนะไม่เป็นเจ๊คนใส่แว่น
หลบหน่อยนะจ๊ะมันตกใจ
ขอฉันมาตามหาพี่ชายเพคะ
ตามหาพี่ชายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเราดีละ
เพคะ
เดี๋ยวเรามีธุระจะคุยด้วยเดี๋ยวขอคุยกับเดอะล็อกก่อน
อืม
ชื่ออะไร
ถึง นึกไม่ออกแล้ว
ถึงเอ้ย
โอ้ย
เออ
มานี่แป๊บนึงถึง
พี่คนนั้นทำขวัญเสียเลย
ถึงมาใกล้ๆ
มืออยู่นี่ โอ้ย
โอ้ถึง
โอ้ยช่วงนี้หน้าหนาวถึงไม่ค่อยสู้ใครเลย
ถึงเอ้ย
ครับ
ชอบผู้หญิงอ่ะ
ฟาบาทจีบเลย
จีบอุ้ยจีบไม่เป็นดิ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวถึงพูดอะไรฟาบาทพูดตามนะ
ถ้าถึงทำอะไรเราทำตามหมดเลย
ทุกคำเลย
และได้เนี่ยนะ
ได้แน่นอน เชื่อเถอะ
เอายังอ่ะ
อย่าเพิ่งเอาคุยก่อน
ไม่ใช่
อย่าเพิ่งเอาอกเอาใจคุยก่อน ยังอีกแล้วไม่เดินหนีพวกกูจริงเหรอเนี่ย
เขาถ่ายรูป
อ่าคุยเขานะ
อันนี้ต้องต้องพูดตามเลยเหรอ
พูดตามทุกคำเลย สวัสดีจ้า
ฮะ
นี่เราพูดแล้ว
มึงดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมาเนี่ย
สวัสดีจ้า
โอ้
อย่างนี้เลย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ลายรักทุกคนเลย
ลายรักทุกคนเลย
ลิ้นเป็นอะไร
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะ
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
คินจ้า
คินจ้า
ว่างปะ
ฮะ
ว่างปะ
ว่างปะ
ไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวกัน
ได้ค่ะ
ไปกันไรไม่ต้องกลัวอด
ไปกันไรไม่ต้องกลัวอด
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดผักผัด
ฮะ ฮะ
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดผักผัด
เช้าฟาดปักฟักเย็นฟาดฟักผัด
ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานอะไรนะ
ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวลายล้างให้
เดี๋ยวลายล้างให้
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
มึงไม่ให้เขากินจานซุปเปอร์แวร์ล่ะ
ชามนี่แหละเราล้างได้ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
เคน
เคน
ไปดูหีบกันไหม
ฮะ ไปไหน
ไปดูหีบกันไหม
ไปดูหีบกันไหม
หีบอะไรคะ
หีบมาจ้า
หีบจ้า
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
ฮะ
นี่ไงพูดนะ
พูดธรรมดากูยังพูดไม่ได้ให้กูทำเสียงงี้
อ่าอ่ะเกินเกินหน่อย
โอ้แม่สาวน้อย
โอ้แม่สาวน้อย
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบเหนือ
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนีหีบหาย
หนีหนีหนีหาย
หีบหนีหาย
อ๋อ
อ๋อ
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
เห็นหนีหีบหนีหีบ
หนีบหนี
หีบหีบมึงหีบมึงจะหนีบหีบอะไรของมึงอะ
อย่าเอาหีบมาหนีบกัน
ก็มัน เออมันเอาอย่างอื่นที่มึงดู
นี่
หีบสึกไม่หนีอีก
เห็นหนีหีบหนีบหนี
เอาอีนั่นเก่งใหญ่เลย มันก็ไม่หนีนี่เจ๊มันอยู่ด้วยกัน
พระเอกเขาหนีบอยู่เมื่อกี้
เออเห็นอีก
ฮะ
โอ้ขอโทษไม่ได้นอนกันเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
ผมว่าวันหลังเปลี่ยนบทดีกว่า
อะไรนะ
ให้นางเอกมาจีบพระเอกบ้าง
โอ้โหทำการบ้านยากเลยเนี่ย
กูดูดิจะหนีบเหมือนกูไหม
มีเขาอยู่แล้วไม่ต้องหนีบหรอก
เหรอ
อืม
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
เห็นหนีบหนีบ
หนี
หนีกันมากมาย
เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ้ย
เห็นหนีบหายหลายหีบหนีบหายเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่สาวน้อย
แม่สาวน้อย
มีอะไรก็พูดไปไป
มีอะไรก็พูดไปไป
ฮะฉันหมายถึงฉันเหรอ
ใช่เราอะ
ใช่เราอะ
เอ้า
เราอะเนี่ย
เออเราอะแหละ
พูดไปสิ
พูดไปสิ
ไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้เรื่องไง
เดี๋ยวมันเตะกัน
นี่มันเตะ ไปเตะเขาไหมวะ
ไม่อะไรวะน่ะ
ไม่ไม่แม่สาวน้อยไม่ไม่ไม่
ไม่ไปเตะเขาไหม
จะไปเตะอะไรเขาบอกว่าบาทมีอะไรก็พูดไป
เขาไม่รู้เรื่องเลย
รักทุกคนจ้า